เคยไหมครับ ที่คุณเห็นผู้ชายคนนั้นมีความสุข แล้วคุณก็มีความสุขไปด้วย
Happy birthday
ปากกากับดินสอเขียนแบบ
ชอบไหม
ชอบมากเลยบัว
เคยค่ะ
ผู้ชายคนนั้น ใช่ผมหรือเปล่าครับ
ฉันจะเลื่อนให้เธอเป็นหัวหน้าครีเอทีฟที่นั่น
แผนกครีเอทีฟที่เกาหลี
ถ้าเธอไม่ทำฉันยังจะไล่เธอออก
ทำไมเธอไม่หักห้ามใจไม่ให้รักกบ
ฝืนใจไม่ให้ รักเธอ
กบเป็นไรอะ
เฮ้ยภาพหลอนใช่ไหมไม่ใช่ตัวจริงใช่ไหม
เท่าไรก็ยัง เคยได้ใจเธอ ไม่รักกัน ฉันก็เข้าใจ